ตอนนี้นะครับก็กำลังจะเดินทางไปชมการแข่งขันเรืออยู่ที่บ้านแพ้วนะครับ ระหว่างทางเนี่ยผมขับรถผ่านวัดท่ากระบือ ก็เลยแวะสักการะหลวงปู่รุ่งองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับกราบขอพรแล้วก็จะเดินทางต่อครับ
อีซัวสองร่องน้ำแดงพบกับบอลซุปเปอร์โคมนินหนึ่งร่องน้ำเงิน ใครจะเข้าคณะกรรมการปล่อยเรือนะครับดูความเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้ำหนักของคนขับเรือทั้งสองคนนะครับผ่าน หัวเลขนะครับหมายเลขที่หัวเรือนะครับถูกต้องนะครับตรงกติกา ปลายสนามเคลียร์ เคลียร์ไม่เสร็จนะครับยังเคลียร์ไม่เสร็จ คณะกรรมการดูความพร้อมคนขับเรือทั้งสองลำส่งสัญญาณมือพร้อมหรือยัง เรือสองลำพร้อมแล้วคณะกรรมการดูความพร้อม พร้อมแล้วติดเครื่องครับติดเครื่องคณะกรรมการดูความพร้อม คณะกรรมการดูความพร้อมครับเรือทั้งสองลำพร้อมแล้วนะคณะกรรมการดูด้วยนะครับส่งสัญญาณมือ พร้อมแล้วไปหาแล้ว ไป ร่องน้ำแดงได้เปรียบกว่านิดหน่อยร่องน้ำแดงได้เปรียบน้ำเงินว่าไงน้ำเงินจะแซงได้หรือไม่ได้ น้ำเงินจะผ่านไหมร่องน้ำแดงจะคงที่หรือเปล่า ร่องน้ำแดงคงที่ไหม